ไม่ออกเราว่าทนกว่านี้เชื่อดิ
เวลาเราทำงานจริงๆมันมันจะมาคิดแต่ถึงมุมเราคนเดียวก็ไม่ได้อะ
มันต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า เขาเรียกเราไปถ่ายตอนไหนมันก็ต้อง ต้อง fresh ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเพราะว่า ทีมงานล่ะตากล้องช่างไฟช่างแสงช่างนู่นนี่ผู้กำกับกำกับเขาก็ไม่ได้นอนเหมือนกันเนี่ย เวลาทำงานก็ต้อง
ออกไปจากบ้านนี่เหนื่อยมากเลย
เราว่าเราว่าความรู้สึก
เห็นเขาบอกว่าเหนื่อยกัน
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
เราเราเหนื่อยมากกว่านี้อีกนะเพราะว่าต้องเดินทางอะมันต้องเดินทางอะไรอย่างนี้เราอยู่
เหนื่อยขนาดไหนอะ เหนื่อยมากเลยอะ
ก็
เฉยๆ
ที่ครูเคยเห็นคนอื่นเขาทำกันแบบสมมุติเขามี ยิ่งยิ่งงานเยอะเท่าไหร่เนี่ยแล้วทุกงานเราจะร้องเพลงเดิมเหรอ ก็คงไม่มั้งมันก็ต้องต่อเพลงใหม่กันอยู่เรื่อยอย่างเงี้ย แต่ละคอนเสิร์ตอะ สมมุติว่าวันนี้มีสามงาน
แล้วใครจะสอนเราครับ
จะร้องเหมือนกันสามงานเหรอ
เออใครสอนเราครับไม่มี
ไม่มีค่ะ
ฮะ
เพราะว่าออกไปจากบ้านแล้ว เราก็มีหน้าที่ต้อง ทำด้วยตัวเองแล้วช่วยเหลือตัวเองอย่างเดียวแล้วลูก
นี่แย่แล้วโอ้ยแค่
มีอย่างเดียวที่จะเหลืออยู่ก็คือเรื่องเต้น ที่คิดว่าเหลืออยู่ <laughs> acting กับร้อง เราก็ต้องจัดการเอง ตีคงตีความก็ต้องตีเองอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น
สู้ตาย
ต้องใช้วิชาที่เรียนในบ้านให้คุ้ม ออกไปได้ใช้แน่นอน
สู้
ไม่ว่าจะแบบว่าสมมติสุดท้ายแล้วเราออกไปแล้วเราไม่ได้เป็นนักร้องเนี่ย มันก็ยังมีงานใช้เสียงอีกเยอะนะ งานแบบ สมมติเป็นนักพากย์ ก็ใช้เสียงเหมือนกัน เป็นดีเจ
โอ้สวัสดีครับ
เป็น
พบกับ
เป็นคนอ่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สปอต
ผมกับแต่การดีเจ
ร้องเพลงโฆษณาอะไรเงี้ยมีเยอะแยะ ก็ต้องเรียนรู้กันไปออกไปข้างนอก
อืมเอาแล้วไง ชีวิตไร้จุดมุ่งหมายอีกแล้ว
เอาไปไม่ตั้งใจพอแล้ว
ต้องเตรียมตัวเตรียมใจคือจบซีซั่นแล้วมันมันไม่ใช่แบบ
โอ้
มันกลายเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วเริ่มต้นอีกบทหนึ่งของเราแล้ว
มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดไว้แล้วแหละนะ
ที่เราโตขึ้น
หรือก็จะกลับไปพักก่อน
ต้องมีความรับผิดชอบไม่ไม่ใช่แก่แต่เฉพาะกับตัวเอง
ดีมงดีมเวิร์วันนัดปีหน้าแล้วกัน
มันมีคนนู้นคนนี้ที่ที่เราต้องแบบ ต้องคิดถึงเขาด้วยไงพวกทีมงานพวกอะไร คนที่เขา support เราอยู่ อืม
เออทะเลอีกลำปางอีกปีหน้าแล้วกันเนาะ ปีหน้าไม่รู้
ไม่ไหวแล้วว่าคัดจมูกมากเลยอ่ะ ต้องหายใจทางปาก
มันต้องมีเวลาบ้างแหละ ใช่ไหมฮะ
ฮะ อะไร
จะทำงานทุกวันเลยฮะ
สมมุติว่าจบปุ๊บทำเลยครับ
ทำทุกวันเลยไหมครับผม
ใช่ฮะ
ช่วงแรกๆก็จะมีต้องไปแบบไปขอบคุณสปอนเซอร์เหมือนช่วงที่ก่อนเข้าบ้าน
ไม่อาจรู้
แล้วได้นอนไหมครับ
ไม่นอน
ก็ที่ผ่านมาได้นอนไหมล่ะลูก
ก็ได้สิ
แบบ
ได้สิ
แบบแบบเหมือนตอนก่อนเข้าเลยป่ะครับ
เมื่อกี้เราน่ากลัวมากเลย
แนวแนวนั้นแหละ
เฮ้ย
เออ
ตอนก่อนเข้า
เมื่อกี้เรามันกัดริมฝีปากไปน่ากลัว
กลับบ้านเหรอ
ทำทำเงี้ย
มาก เออ
อะไรเนี่ย โชว์ให้งานใหญ่อีกแล้ว
เช่าอยู่วะนะ
หลับในรถตู้ไง
แบบก่อนเข้าบ้านแบบถ้าแบบก่อนเข้าบ้านนี้ก็แบบนะ
ออกไปต้อง ต้อง โอ้พี่สงสัยต้อง
เอาแล้วว่าเอาอย่างเงี้ยก่อนเข้าบ้าน
ไอ้นี่แล้วแหละงั้นโหบ้านน้องโคตรไกลเลยอะ
ก็ครูครูแบบว่า
ต้องมีเวลา
อยู่หอพี่
ไม่ใช่มีที่พักที่ไหนใกล้ๆทิปโก้เหมือนกัน
ตอนปีที่แล้วเนี้ย ก็มีคนโทรมาบ่อยมากพวกแบบว่า แฟนคลับหรือก็เป็น
ไอ้นะ
แล้วก็ขับรถไปรับส่งเขาด้วย
ทีมงานอะไรก็ไม่รู้สักอย่างก็จะโทรมาบ่อยแบบว่าวันนี้มีคอนเสิร์ตคนนี้นะคะ
จริงเหรอบ้านอยู่ไหนวะ
ขอเชิญครูปุ้มไปดู
ใช่บ้านปั๊ม
โอ้โหมีไม่เว้นแต่ละวันเลยเหรอเนี่ย
อ๋อ
โทรมากันบ่อยมาก
เด็กละ
แสดงว่ามันมีเยอะมาก
เขาจัดมินิคอนใช่ไหมครับ
โอ้ยตายแน่เลย
ใช่
ขนาดแบบ
ค่ะ
นั่นนี่ <laughs> ไม่
มิ
ตอน
ไม่ทันแน่นอน
นิคอนก็เยอะ
ตอนไปทำงานช่วงแรกๆมา
แล้วเราก็ต้องต่อเพลงใหม่กันอยู่เรื่อยอย่างเงี้ย
ขับรถไม่ไหวต้องนั่งแท็กซี่มาทุกวันแหละ
เพราะถ้าถ้าเป็นกลุ่มเดิมมาดูเราเขาก็คงอยากดูเพลงใหม่ๆเขาคง
ขับรถแล้วโอ้ยจะตาย
อ๋อ
ไม่อยากดูเพลงซ้ำอ่ะ
ออกไปมีแต่เรื่องยังไม่ได้เรื่องเพิ่งย้ายของมาจากห้องเนี่ยยังไม่ได้เตรียมไม่ได้เก็บไปไปรูปป่านนี้ไม่ไงกลัวเอกสารหายมากเลยครับตอนนี้ก่อนนอนแบบนั่งอยู่แบบเอกสารอะไรมันจะหายมันน่ากลัว
เอกสารอะไรอ่ะ
พวกไปแบบมหกพวกแบบทะเบียนบ้านอะไรยังไงพวกแบบประชาชนอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งย้ายแบบย้ายของมันเก็บไม่เรียบร้อยก่อนเข้ามาครับกลัวมากเลยออกไป
ที่บ้านเหรอ
จะหายไปนะใบที่แบบเรียนรอดออะไรครับก็กลัวห่วงมากเลยแต่ใส่ก่อนใส่ไปก่อนเอาเรื่องโจทย์ก่อนเนี่ยครับนอนไม่หลับเป็น
อืม
นี่อะไร
ห่วงครับ
อืม
โอ้ยเขายังไม่เรียนเลยรอรอเรียนทำไม
ไม่จริงปะเนี่ย เรียน
เขาไม่ได้เรียนจริง
แล้วทำไง
แล้วจำ
แล้วจับยังเนี่ย
จริงเหรอ
ยัง
เราต้องจับเมื่อไหร่อ่ะ
อ้าว
ไม่รู้
ปีหน้า
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ไม่ทำไงใดๆทั้งสิ้น
เดี๋ยวไปบอกนอกบ้าน
เอาไปคุยกันนอกบ้าน
แต่เป็นอาหารก็ดีได้เงินเดือนพี่แหม
เมื่อกี้อะคะ
ครับผมฮะทำอะไรครับ
เรียนรอดอไปยัง
เรียนแล้วครับจบเรียบร้อยครับผม
รอดอเป็นการล้มเกียน
ชีวิตผม ออกไปว่างนะฮะ ไม่รู้ฮะ
ทำงานเต็มที่
ไม่เรียนเลยรอดอ
รอนรอนกับแป๊บแบบไปเข้าค่ายกับชนไก่รอบเดียวกันเลยครับแบบ
เหรอ
คือเป็นอย่างนี้ครับของรอนเนี่ยเป็นผ่านที่
โดยบังเอิญ
เออนี่บังเอิญมากเลย
สามสามใช่ไหมครับ รถคือมันก็ขับตรงไปอย่างเงี้ยผมมากดอะ
รู้จักกันปะไม่รู้จัก
รู้จัก
รถคันหน้ารอนอะยางแตก
รู้จัก
อืม
คราวนี้พอรถยางแตกใช่ไหมครับเขาจะถ่ายเด็กอะโดยการที่จะแชร์แชร์แชร์คนใช่ไหมครับเด็กข้างหน้าเรามาจากเรียนเซนต์โดมินิกแป๊บแล้วอยู่ข้างหลังรอนนะคุณ
อืม
แล้วเราเราก็ไม่รู้ตอนแรกเราไม่รู้ไงผมกดก็แบบไปเข้าค่ายจนจบนะรู้ว่าไปกับเซนต์ดอนก็ไม่นึกอะไรอย่างเงี้ยฮะเพื่อนรอนอ่ะพอติดเนี่ยเขาโทรมาหาบอกเนี่ยเออแท็บวีสามบอกเออทำไมอ่ะ
เอาเรารู้ได้ไงอ่ะ
ไปเข้าค่ายนั่งอยู่ข้างหลังเราอะรู้ป่ะเนี่ยบอกเงี้ยเพื่อนเราที่นั่งข้างเงี้ย
อืม
ไม่รู้อะไรเงี้ยมั่วปะเนี่ยอะไรเงี้ยลองไปถามกูดิเงี้ยใช่เปล่าเงี้ยเราก็ถามแท็บแท็บมาศึกว่ามันจะมีมันจะมีแบบสโลแกนเงี้ยมาศึกมาศึกไม่ได้ดีกล้าใครยังฝึกมาศึกโย่แท็บบอกเออเอาเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งของงงมากเลยกู
เออโลกกลมอีกแล้ว
ใช่ครับงงมากเลยแบบงง
เออบ้านเราก็ไม่รู้ว่าเรียนโรงเรียนเดียวกับ
แปลกดี
แล้วแล้วพี่เบนซ์นะครับพี่เบนซ์เขาแบบว่าแต่ก่อนเขาเป็นหัวหน้าวงดนตรีลูกทุ่งพี่จ๋านักร้องใช่ไหมครับเขาเคยมาเล่นโชว์ที่โรงเรียนรอนนะ
อืม เหรอ
ตอนที่เรามีนิทรรศการนิทรรศการนะครับบอกเออแปลกดีงงพี่เบนอยู่พิษณุโลก
อืม เออ
เพื่อนรอนเพื่อนรอนก็เคยแข่งแบดกับปั๊ม
เพื่อนรอที่ไปเชียร์ออฟอะก็แบบออฟก็สนิทกับพี่ปั๊มสนิทกับพี่ปั๊มมากเลยครับแล้วก็
เหรอ
ความจริง
กู๊ดมีบ้าง
ออฟก็
นะกับพี่ปั๊มก็รู้จักกันตอนเด็ก
ไหมลูก
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทรอนพี่ออฟแล้วออฟเนี่ย
ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาด้วยครับ
คือ แต่มา
เพื่อน
อืม
ยืนแล้วมายืนเชียร์
เขาครับ
เหรอ
รอนอยู่ข้างหน้าเลยครับเนี่ยพี่ปั๊มก็เราก็สนิทกับออฟเพื่อนสนิทรอนชื่อออฟเป็นนักแบดเหมือนกัน
อืม แปลกดีเนาะ
แปลกก็แบบงงเงี้ย
สุดท้ายก็วนมาเจอกันอีก
ใช่
เราเคยรู้จักกันมาก่อนป่ะพี่
เมื่อเมื่อสิบสองปีที่แล้วอ่ะ
สมัยเด็กๆสมัยเด็ก
หาว่างดิ เอ๊ะน่าเคยรู้จักใครอ๋อน่าเคยเจอไอเบียร์
ที่พี่นัท อ๋อปีที่แล้วใช่
เออใช่ใช่ เออใช่ใช่เจอแล้วคนหนึ่ง
อ้าวไม่เจอกูดเหรอ
เจอแต่จำไม่ได้อะ
เอ้ย
คงเจอแต่จำไม่ได้
แล้วกูจำได้ไหม ไม่ได้
โอ้ใครจำผมได้
เออครูก็ไม่อยากจำ
ๆก็ตอนนั้นยังไม่ทำจมูกอะครับ
โอ้ยไม่ได้ทำตอนนี้ของจริง
ไหนไหน
บิดเลยนี่บิดบิด บิดเลยบิดเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาไม่ใช่
บิดเลยนี่ของจริงของจริงหมดเลยนี่
เออ
ยังนอนนี่
โอ้โหมันไม่เอา
ของปั๊มก็ของจริงโอ๊ย
นี่ของจริง
โอ๊ยเอาไม่ใช่
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
วันนั้นครูบาสายบอกว่า ครูบาสายบอกจริงเหรอลูกนี่ของจริงเหรอไหนไหนเขย่าให้ดูสิแบบไม่เชื่อแล้วก็จับบิดนี้
เราก็เคยเหมือนกันตอนไปหาหมอสิวอะ
แล้วหมอสิวทัก
นี่สิวจริงเหรอ
นึกว่าทำ
แล้วเขาขอลองจับดูครับ
เหรอว่าไปทำร้านไหน
เขาบอกว่าปั๊มหน้าเหมือนผู้หญิงครับเหมือนเกินไปครับ
อ๋อ เหมือนรอดเลยอ่ะเวลาทำสิวอะทำอะไรมาทำไมน่ารัก
เออเออโอเครู้ละ
อ้า
จังเลย
วโอ้ยจะว่าตาย
โอเค โอเค
กะแล้วต้องพูดคำนี้หยุดมันไม่ทัน
เออ
หมอไม่ทำเลยหมอไล่ออกจากร้าน
แล้วตลก เวลาครูการกับครูเจแซวกันนะตลกนะ
ตลก
บอกนี่ไงเจนี่ไงเอาเอาเอาเนี่ยเอาพิมพ์เนี่ย
ต้องขำโอกาสกูเจอะ
นี่เดี๋ยววันเสาร์หลังจบคอนเสิร์ตก็ต้องมีการสัมภาษณ์
โอ้ย พูดไม่รู้เรื่องอยู่เลยนะ
เออต้องแก้ไขนะลูก
ทำไงดีอ่ะ
รอนเงี้ย
พูดไม่รู้เรื่องทุกครั้งเลยอะครูครับ
รอนต้องแบบ
วันเสาร์นี่คือแบบเก็บกระเป๋ากลับบ้านแล้ว คือแบบเราเก็บของจากที่นี่ทุกอย่าง
รู้สึกเขาใช้กลับมาเก็บอีกรอบนึง
โอ้โห
ทีวีอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ขอ
ใส่กระเป๋าไปได้ก็เอาไปดิ
ขอ ตอนขอ
ไม่ยกเขานั่นเอง
ตอนขอโคมไฟกับ
อ๋อไม่ทันหรอกครูมายกไปก่อน
กับไดร์เป่าผม พอใจแล้วเนี่ยโคมไฟกับไดร์เป่าผม
เนี่ยเครื่องดนตรีอะไรในห้องเนี่ย
พุ่มครับโคม
ขนกลับบ้านให้หมดเลย
โคมไฟโคมไฟที่อยู่บนหัวเตียงขอได้ไหม
เอารถกระบะมาด่วน
ไม่รู้
รู้แต่โคมไฟบนหัวเตียงเจ๋ง
โคมไฟโคมไฟหัวเตียงอยากได้สีสวยอะเออมันปรับได้หลายสีดีอยากได้อะ
เนี่ยโตเตอร์เนี่ยชาเชิง
เอาหมดอะ
อ๋อ
โซฟงโซฟาลากหมดอะ
เอาเปียโนก่อนเลย
โอ้โหเอาเปียโนไปอย่างเดียวนี่พอละ
เปียโนก่อนเลย
ต้องแก้นะลูกเวลาเขาสัมภาษณ์อ่ะของรอนจะรอนจะรัวพอยิ่งยิ่งตื่นเต้นยิ่งรัวไม่รู้เรื่องเลย
เล่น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 ทิ้งไม่รู้เรื่องเลย
มันแบบ เขาถึงบอกว่า
มือโคตร
คิดให้ช้าเอ้ย
หายใจเยอะ
คิดให้เร็วขึ้นพูดให้ช้าลง
ๆหายใจเยอะ
ด้านนี้มือมันยังแบบแอนขึ้นมาได้
ลองจะ
เออ
แต่ด้านนี้มือแอนขึ้นมาไม่
เฟดเสียงลงด้วยครับ
เออเวลาพูด
ได้เลย
ๆถ้าเกิด
ท้าย
แล้วชอบ
ถ้าเกิดเรา
ประโยคจะเบา
เฟดแล้วมันจะไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับ ถ้าเกิดเราพูดช้าแล้วนะเฟดเสียงลงด้วยเป็นอย่างเงี้ยเป็นมืออัตโนมัติ
ธรรมดาธรรมดา
ต้องเตือนตัวเองนะ
แล้วครับ ครับก็พอพูดพอพูดช้าแล้วแบบ ค่อยๆนะค่อยๆนะครับ
อะไรนะ
แล้วก็ก่อนจะก่อนจะตอบอะลูกแบบ
อะไรนะ
คือรอนเวลาตอบรอนตอบอะมันจะมีคำซ้ำๆเยอะใช่ไหมมันกลายเป็นแบบว่า แทนที่มันจะจับใจความได้เร็วอะมันต้องฟังนานกว่าจะจับได้ว่า
พูดย้ำความ
ว่า
ใช่จะพูดอย่างเงี้ย
ว่าจะพูดอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
มาก คืออันนี้อร่อยอ่ะคืออร่อยจริงๆนะสิบแปดคำ
มันพูดจะจะพูดอร่อยไปหลายรอบมาก
ต้องประประมวลก่อน ประมวลความคิดว่าจะตอบว่าอะไรก่อน
เออ
แล้วก็ออกมาเป็นคำ
ประมวลตำก็ต้องประมวลเหมือนกัน
ไม่งั้นไม่งั้นมันจะเยอะมันจะดูแบบว่า
ครับ
ไม่งั้นตอบไม่รู้เรื่อง
สมมุติว่า อย่างสมมุติว่าเราเราให้สัมภาษณ์หนังสือเนี่ยเขามีเวลาฟัง ใช่ไหมลูกแต่ว่าถ้ามันเป็นรายการสดเนี่ย เขาไม่มีเวลาฟังเพราะว่ามันจะมีคนมาคอยทำเงี้ย <laughs> หมดแล้วหมดเวลาหมดเวลาอย่างเงี้ย
ของเราก็
เออ
<laughs> ขอ